จากเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ค้นไปค้นมาก็เลยมาเจอกันจนได้อะค่ะ เขาเป็นคนไทยค่ะ สาเองค่ะ สาเป็นคนติดต่อเขาไปก่อนเอง พี่เขาเป็นหนุ่ม high profile อะค่ะ ตั้งแต่เจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าเราต้องเอาเขามาเป็นของเราให้ได้เลย ก็พี่เขาก็เป็นคน ง่ายๆอะค่ะ เอ่อสบายๆแล้วก็ไปไหนไปกันนะคะ ก็นั่นสิคะ เราก็เป็นคนแบบ ไม่ได้สวยหุ่นดีอะไรแถมแบบขี้เหวี่ยงขี้วีนเอาแต่ใจด้วยซ้ำอะค่ะ แต่แบบเขาก็อยู่กับเราในวันที่เรา มีปัญหาคอยอยู่กับเราทุกครั้งเลยอะค่ะ ขอโทษทีนะคะ ใครบอกผิวที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็เขาเป็นคนดูแลทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ ดูแลอย่างดี ให้บำรุงทุกอย่าง ผิวจนสวยจนจะเป็นนางงามอยู่แล้วเนี่ยดีต่อใจมากๆเลยค่ะ อืม ก็ คงเศร้านะคะ เหมือน เราอยู่มาด้วยกันตลอดอะค่ะ ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเราคงแบบ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง แต่ ให้กลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิมก็คงทำไม่ได้แล้วอะค่ะ เขาเป็นของขวัญนะคะ อืม ไม่สิเป็นยิ่งกว่าของขวัญอีก เรามีวันนี้ได้ก็เพราะเขาค่ะ ขอบคุณรากสามสิบ สมุนไพรคุณสัมฤทธิ์สุขภาพดีชีวิตก็ดีดี
ให้พี่รากรักษาตลอดไป